สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องปักหมุดรักฉุกเฉิน อี พี ที่ห้าต่อนะครับท่านหลังจากที่ซอดันมาถึงก็มายืนรอที่หน้าบ้านผู้กองตัดภาพมาที่ผู้กองรีจองคยอกกับยูเซรีก็เดินคุยกันแบบกระนงกระหนิงยูเซรีจึงพูดว่าทำไมมาตามหาฉันได้ถูกจังหวะพอดีเลยแถมยังถือเทียนมาอีกมาทำให้คนอื่นใจเต้นแบบนี้คงเคยทำสินะผู้กองรีจองคยอกคิดถึงคำพูดของคิมจุมมอกที่ว่าผู้หญิงให้ mini heart แสดงว่าผู้หญิงรักเขาจึงพูดว่าเพื่อต้องการป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้สับสนผมต้องแจ้งให้คุณทราบก่อนว่าผมมีผู้หญิงอื่นแล้วว่าไงนะคะผู้หญิงที่ผมจะแต่งงานด้วยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะผู้หญิงที่จะแต่งงานไม่ใช่ถอยไปก่อนหน้านั้นมีผู้หญิงคนอื่นไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเองเพื่อป้องกันไม่ให้คุณรู้สึกสับสนอันนี้แหละฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคมากๆสับสนสับสนอะไรกันสับสนนั่นเหรอตอนนี้ฉันไม่ได้สับสนอะไรทั้งนั้นดูถ้าคุณจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างไม่ว่าคุณจะมีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฉันนะเพราะว่าฉันก็มีเหมือนกันมีผู้ชายรอที่โซเพียบเพียบเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้คงร้องไห้กันหมดนึกว่าฉันตายไปแล้วถึงอย่างนี้แหละฉันจึงรีบกลับไป
คุณจะกลับไปหาผู้ชายอย่างนั้นเหรอใช่แล้วค่ะมันต้องกลับไปอยู่แล้วตอนนี้คุณกำลังขีดเส้นให้ฉันกลัวฉันข้ามไปไม่ต้องห่วงหรอกค่ะฉันไม่ล้ำเส้นใครอยู่แล้วขนาดขับรถฉันยังไม่เคยล้ำเส้นใครเลยแล้วกูเสียงจุนก็นั่งรถสวนทางมาพอดีเขารู้สึกคุ้นหน้ายูเซรีแต่ก็ไม่มั่นใจตัดมาที่หัวหน้าหมู่บ้านเจอซอดันยืนอยู่ที่หน้าบ้านผู้กองรีจองคยอกจึงเข้าไปซักถามคุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้มาหาใครหรือคะฉันมาหาสหายรีจองคยอกไงล่ะคุณเป็นอะไรกับสหายรีจองคยอกหรือคะแล้วทำไมฉันต้องบอกพวกคุณด้วยล่ะอ้าวก็ฉันเป็นหัวหน้าราษฎรของหมู่บ้านนี้นะจะไม่บอกว่าคุณเป็นอะไรกับสหายผู้กองอย่างนั้นเหรอฉันเป็นคู่หมั้นของเขา เมื่อกี้คุณว่าไงเนาะฉันเป็นคู่หมั้นของสหายผู้กองรีจองคยอกแต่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 อะ ไปไปไปกันเถอะหน้าตาก็ไม่ได้หล่อแต่คบซ้อนอย่างนั้นล่ะคบซ้อนอะไรกันไม่ได้คบซ้อนซะหน่อยไม่ใช่เหรอตอนนี้คุณมีคู่หมั้นทั้งสองคนก็คุณไม่ใช่คู่หมั้นของผมนี่นะก็ตอนแรกที่เจอกันคุณบอกว่าฉันเป็นคู่หมั้นของคุณฉันพูดหรือไงเพราะว่าวันนั้นคิดว่าคุณจะอยู่วันเดียวก็ไปแล้วทำไมต้องพูดอย่างนั้นด้วยล่ะอีกอย่างเรื่องคบซ้อนจะเอายังไงเราจะซวยกันหมดนะคะมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกตอนนี้เธอไปเรียนต่อที่รัสเซียเนาะคงไม่กลับมาที่นี่สักพักหนึ่งเห็นผมคิดน้อยขนาดนั้นหรือไงผมไม่ได้โง่นะพูดเสร็จก็เดินจากไป แต่ที่ไหนได้มาเจอซอดันยืนรออยู่ที่หน้าบ้านไม่เจอกันนานเลยนะคะกลับจากรัสเซียตั้งแต่เมื่อไหร่หลายวันแล้วนะคะขอโทษทีที่กลับมาโดยไม่ได้บอกน้าบอกว่าพี่ยืมรถไปฉันก็เลยมารับคืนค่ะอ๋อว่าจะเอาไปคืนเหมือนกันตอนสิ้นสุดสัปดาห์คุณแม่อยากจะเจอสหายลีจองคยอกเอามากๆเลยนะคะมาเปลี่ยนยางบ้างสินัดทานข้าวกับพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายถ้าคืนกุญแจมาฉันก็จะขับกลับคืนนี้เลยค่ะขับกลับตอนกลางคืนมันอันตรายเดี๋ยวผมไปส่งเองนะขอบคุณมากนะคะและก็ผู้หญิงคนนี้ปฏิบัติภารกิจเหมือนกับผมเธอเป็นสายลับหน่วยสิบเอ็ดแค่นั้นเองเลยค่ะค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดภารกิจสิ้นสุดเป้าหมายแล้วจะเจอกันอีกไหมคงไม่เจอกันแล้วหรอกค่ะไม่เจอกันอีกแล้วค่ะเราก็คือคู่หูสายลับอะไรทำนองนั้นพอจบงานแล้วก็ไม่เจอกันแล้วและจะไม่เจอกันอีกตลอดชีวิตเลยแหละเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจฉันผิดเลยนะฉันไม่สนใจหรอกถ้างั้นฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะฟ้ามืดแล้วไม่ต้องคิดออกไปที่ไหนเลยปิดบ้านให้ดีละเดี๋ยวผมกลับมา และแล้วผู้กองรีจองคยอกก็ไปส่งซอดันในคืนวันนั้นเลยถ้านับวันนี้เราเคยเจอกันกี่ครั้งแล้วและแล้วผู้กองรีจองคยอกก็ไม่ตอบเราเจอกันเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วในเจ็ดครั้งเจอกันพร้อมพ่อแม่สี่ครั้งพอเจอกันครั้งที่ห้าก็จัดงานมั่นกันตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมาตั้งเจ็ดปีแล้วนะมั่นกันแล้วก็ต้องแต่งงานเป็นลำดับที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าจะขาดอะไรไปสักอย่าง ความรักไงคะตอนนี้เราต้องรักกันด้วยเพราะเราจะแต่งงานกันแล้วนะคะต่อไปฉันจะต้องทำตามลำดับขอความร่วมมือด้วยนะคะผมจะพยายามตัดมาที่บ้านแม่สดันก็พยายามแต่งตัวเพื่อต้อนรับว่าที่ลูกเขยและให้น้องชายคอมเมนต์นี่พี่แต่งขนาดนี้พี่จะแต่งงานเองเหรอไอ้น้องบ้านี่คิดก่อนพูดได้ไหมฉันไม่ได้เจอว่าที่ลูกเขยตั้งหลายปีจะให้ฉันแต่งแย่ๆได้ไงพี่ก็แค่แต่งตัวให้สุภาพก็ได้นี่สุภาพเหรอก็ได้ชุดนี้เป็นไงมัดผมหน่อยก็ดีเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นผีผ้าขาวเขาจะเป็นลมเอาไม่ได้เจอกันนานตั้งหลายปีทั้งคู่คงจะดีใจสินะรีจองคยอกดีขนาดไหนถึงต้องมาส่งที่นี่ดันเอ้ยรีจองคยอกอาจจะดูเฉยเมยแต่ก็ไม่มีใครจริงใจขนาดนี้แล้วถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนะไม่ได้เจอกันตั้งเจ็ดปีป่านนี้ก็คงหนีไปมีคนอื่นแล้วคบซ้อนสองคนสามคนพวกเลวๆบางคนก็พาสาวมาอยู่ที่บ้านนะคะอะไรเหรอขึ้นไปเงียบๆเถอะค่ะ ไม่ได้เจอกันนานขอโทษที่มาดึกอย่างนี้ช้าที่ไหนไม่เคยช้าเลยสักนิดเดียวก็มีอย่างเดียวที่ช้าก็คืองานแต่งเข้ามาสิมาทานข้าวกันไม่เป็นไรครับผมรีบกลับแต่ผู้กองรีจองคยอกก็ไม่อาจปฏิเสธร่วมรับประทานอาหารได้ตัดภาพมาที่ยูเซรีเธอได้ยินเสียงดังที่ประตูหน้าบ้านเธอรีบวิ่งมาดูนึกว่าผู้กองรีจองคยอกกลับมาสุดท้ายก็ไม่มีใครก็แค่ลมตีกับประตูเธอรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรไม่เข้าท่าถ้าใครมาเห็นเข้าก็คงคิดว่าฉันจะเง้อรอเขาเป็นแน่หมดกันเสียฟอร์มไปหมดเลยนะเรา
ตลกจังเลยนะเรา <laughs> ตลกจริง
พูดยังไม่ทันขาดคำประตูก็ดังขึ้นมาอีกเธอก็วิ่งไปอีกและเธอก็เสียใจอีกเปิดประตูออกมาปรากฏว่ากลุ่มแม่บ้านมาหายืนทำหน้าสลอนอยู่หน้าบ้านกันเพียบไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรเลยคะเมื่อกี้เราเห็นนะคงเสียใจมากเลยสินะเปล่าซะหน่อยเนี่ยฉันเห็นมานักต่อนักแล้วแต่ไม่นึกเลยว่าสหายผู้กองจะเป็นคนแบบนี้เอาละอย่ามายืนคุยอยู่ตรงนี้เข้าไปในบ้านกันซะเถอะเวลาแบบนี้ต้องกินปลากับเบียร์นี่เธอปลากับเบียร์คืออะไรล่ะอะไรไม่รู้จักปลากับเบียร์หรือคะปลามายังแชตะแห้งกับเบียร์เข้ากันสุดๆแล้วพวกแม่บ้านก็มาดื่มพร้อมกันเพื่อเป็นการปลอบใจขอโทษนะคะดึกแล้วทุกคนมาทำอะไรกันนะคะที่ผ่านมาเราคิดว่าสหายซัมซุกไร้จริยธรรมใช่ไหมล่ะแต่ว่าผู้หญิงที่เราเจอวันนี้ไร้จริยธรรมเกินใครจริงๆสหายซัมซุกของเราเทียบไม่ติดเลยนะคะคือว่าที่บอกว่าไร้จริยธรรมคือไร้มารยาทใช่ไหมคะไร้มารยาทเหรอไม่รู้ว่าเขาแปลว่าอะไรแต่ฟังรูมันแรงดีเหมือนกันนะนี่เป็นคำด่าของคนเกาหลีใต้หรือคะอืมใช่แล้วเหรอที่คล้ายกันก็คือคนสันดานเสียพ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้บ้าเวรเอ้ยอะไรทำนองนั้นล่ะค่ะคนสันดานเสียพ่อแม่ไม่สั่งสอนโอ้โหคำด่าของคนเกาหลีใต้หลากหลายจังยังไงก็ตามคนไร้มารยาทพูดว่าฉันเป็นคู่มั่นสหายผู้กองลีจองขยกแต่ที่ทำร้ายจิตใจของพวกเราก็คือผู้กองรีจองขยกพาแม่นั่นขึ้นรถแล้วก็หายไปกับสายลมไปเลยโอ้โหฟังแล้วขึ้นเลยอะถ้าอย่างนั้นสหายซัมซุกก็โดนทิ้งสิคะโดนทิ้งอย่างจังเลยพอทุกคนได้ฟังก็ถึงกับเศร้าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงฉันปัญหาของเราเราแก้เองค่ะโอ้เธอช่างเป็นคนดีเหลือเกินปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ที่จริงแล้วฉันเอ็นดูสหายผู้กองรีจองขยอกมากมีคู่มั่นอยู่แล้วยังจะมาบอกคนอื่นว่ามีคู่มั่นอีก แบบนี้ต้องหักคอให้ตายไปเลยคนถูกกระทำคือฉันนะคะทุกคนใจเย็นๆก่อนโหไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้ใจเย็นๆไม่ได้นะใช่ใช่ใช่แบบนี้ต้องจัดการสหายผู้กองรีจองขยอกตัดภาพมาที่มันบกที่แอบฟังก็รู้สึกสงสารนางเอกอยู่เหมือนกันฉันจะบอกสามีของฉันให้ลงโทษสหายผู้กองรีจองขยอกในค่ายทหารให้มันหนักๆก็คนไม่มีจริยธรรมอย่างนั้นจะเป็นผู้นำกองร้อยได้อย่างไรความจริงแล้วผู้หญิงที่พวกคุณเห็นตอนกลางวันเป็นคนที่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายจับคู่ให้สหายผู้กองรีจองขยอกค่ะส่วนฉันก็เหมือนกับพวกคุณรู้จักโรมิโอกับจูเลียตไหมคะหาใครกันหรือคะเอ๊ะใครกันทำไมเราไม่รู้จักคนเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าอ๋ออย่างนี้นี่เองใช่ฉันก็เหมือนกับสาวทอผ้าเรารักกันมากแต่กำแพงโชคชะตาช่างสูงนักเหมือนสองคนรักกันแต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยก็เลยเดินหน้าต่อไปไม่ได้โอ้ตายจริงลูกกตัญญูเขาเลยทำตามความต้องการของพ่อแม่ฉันก็เลยเข้าใจเขาและอยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือนฉันด้วย เขาไปส่งผู้หญิงอื่นถึงเปียงยางแต่ดูเธอจิตใจดีเหมือนแม่พระช่างเป็นคนดีเหลือเกินจิตใจเธอดีมากมามาพวกเรามาชนกันชนกันตัดภาพมาที่ซอดันกับผู้กองรีจองขยอกคุณจะไปที่สถานีรถไฟหรือคะอ๋อผมมีที่ที่จะต้องแวะตัดมาที่ผู้กองรีจองขยอกแวะมาหาพ่อแม่จัดงานปีนี้แต่งเลยแล้วกันภายในปีนี้ไม่เร็วไปหน่อยหรือคะมันกันจนเจ็ดปีแล้วเร็วไปอีกเหรอต่อให้รีบแค่ไหนก็ดูความเหมาะสมสิผมจะทำตามพ่อครับแต่ว่าขอรบกวนเรื่องยุ่งยากได้ไหมครับตัดมาที่พวกป้าๆถึงเวลากลับบ้านป้าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็เมาจนหลุดเลยนะ
นี่เลิกไปเลย
อย่าแต่งงานกับเขานะคนรักกันพอได้กันมันก็ดีโอพอแต่งงานแล้วผู้ชายที่เราชอบมันก็หายลิบลับไปกับตาถ้าชอบเขามากแล้วก็เก็บเขาไว้ในความทรงจำจะได้ไม่หายไปไหนนี่สหายเป็นอะไรเมามากไปหรือเปล่า
ขอโทษด้วยค่ะ
นี่สหายยงแอชอบสามีตัวเองมากหรือเปล่าคะชอบพันเอกมากไหมถ้าไม่ได้เป็นพันเอกก็ไม่รู้อะไรแล้วก็แค่เป็นตาแก่คนหนึ่งเท่านั้นจะทำไมฉันพูดเผ็ดหรือไงนี่พวกเธอทำอะไรอยู่ลากกลับบ้านเลย พอเหตุการณ์สงบยูเสรีก็มานั่งรอผู้กองรีจองขยอกจนถึงสว่างคาตานี่ไปค้างข้างนอกมาล่ะได้นอนข้างนอกบอกว่าค้างข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างนอกจนถึงเช้าก็เรียกว่าค้างข้างนอกอ๋ออย่าข้ามมานะคะคิดซะว่าเป็นเส้นแบ่งเขตต่อไปนี้อย่าข้ามเส้นซึ่งกันและกันถ้าเราไม่ล้ำเส้นกันก็ไม่เกิดสงครามทำไมโกรธหรือครับเปล่าค่ะทำไมต้องโกรธถ้าไม่ได้โกรธก็ช่วยวางมีดลงแล้วก็ค่อยๆคุยกันได้ไหมครับอุ๊ยเมื่อวานฉันนอนไม่หลับแล้วก็คำนวณดูเมื่อวานออกที่นี่ตอนสองทุ่มแล้วก็ไปถึงเปียงยางน่าจะสี่ทุ่มดื่มกาแฟอย่างช้าน่าจะออกห้าทุ่มกลับมาถึงบ้านน่าจะถึงตีหนึ่งตีสองแต่ตอนนี้ปลาไปเจ็ดโมงครึ่งแล้วไหนบอกว่าเดี๋ยวกลับแต่ก็ไม่กลับผมมีธุระต้องทำเนาะผมไปทำรายชื่อให้คุณไปอยู่ในกีฬาทีมชาติเพื่อจะทำให้คุณไปแข่งกีฬานานาชาติคุณจะได้ตั๋วเครื่องบินไปยุโรปเดี๋ยวนะคุณไปวิ่งเต้นเรื่องนี้มาหรือคะคุณน่าจะพูดตั้งแต่แรกทำให้ฉันหัวร้อนทำไมกันแต่ว่าฉันเล่นกีฬาไม่เป็นนะคะคุณจะได้เป็นแค่ตัวสำรองคุณคงไม่ได้แข่งจริงๆหรอกนะพอไปถึงสนามบินคุณจะต้องหายไปแบบไร้ร่องรอยหายไปไร้ร่องรอยแล้วยังไงต่อคุณจะได้กลับบ้านยังไงครับข่าวที่เธอจะกลับบ้านก็ได้ยินไปถึงหูซอมันบกพอไปถึงเปียงยางที่อยากไม่ให้เป็นที่สงสัยต้องปรับอะไรนิดหน่อยตัดมาที่ร้านเสริมสวยของเพื่อนบ้านแล้วเธอก็ยืนเลือกทรงผมที่มีอยู่ในร้านเธอจึงได้ทรงผมที่ต้องการที่มีชื่อว่าทรงผมบอกลาแล้วต่อมาเธอก็ไปเลือกชุดเธอเลือกหลายชุดกว่าจะถูกใจ แต่พอถูกใจก็ไม่มีตังค์จ่ายเธอจึงถอดนาฬิกาเรือนโปรดไปจำนำเป็นรุ่น United Edition ซึ่งสร้างมาห้าเรือนอยู่ในโลกใบนี้แต่ว่าพ่อค้าก็ให้ราคาถูกถูกเพราะว่าพ่อค้าคิดตามน้ำหนักและแล้วก็ไปสะดุดตานาฬิกาเรือนหนึ่งจริงๆแล้วนาฬิกาเรือนนั้นเป็นของพี่ชายผู้กองรีจองคยอกที่ผู้พันโซซังกังตามหานั่นเองแล้วข่าวยูเซรีที่จะออกนอกประเทศก็ไปถึงหูผู้พันโซซอนกัง
สหายคิดว่าเธอเป็นสายลับหน่วยสิบเอ็ดจริงๆเหรอสหายนาฬิกาของรีโมขยอกทำไมถึงหายไปทั้งบ้านพักทั้งที่ทำงานเราค้นหากันทั่วนาฬิกานั้นอยู่ที่ไหนล่ะถ้านาฬิกาเรือนนั้นตกไปที่รีจองขยอกแล้วก็สหายและฉันจบเฮแน่ค้นหาให้เจอล่ะ
เมื่อผู้กองรีจองคยอกไม่เห็นสี่พลทหารในตอนเช้าจึงรู้ว่าถูกผู้พันโซซองกันจับตัวไปสอบสวนเขาจึงรีบไปตามหาทันทีพลทหารกึมอึงดงถูกสอบสวนเป็นคนแรกเขาจึงหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
นายพูดตามที่รู้ก็พอผู้หญิงที่เป็นสายลับหน่วยสิบเอ็ดมาจากไหนมาทำไมแล้วผู้กองรีจองขยอกปิดบังอะไรอยู่ที่อ้างว่าไปซ่อมแซมห้องน้ำให้พลทหารไปที่บ้านมีแผนการอะไรถึงต้องทำเช่นนั้น
ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นครับ
ไอ้เด็กเวรเลย สหายผู้กองรีจองขยอกไปเห็นแล้วว่าสอบสวนอยู่ออกไปซะ
ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับผมก็จับผมมาสอบสวนสิ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเรากำลังขุดคุยผู้กองรีจองขยอกอยู่คิดว่าเจ้าตัวจะปริปากพูดความจริงหรอ
แต่ผมคิดต่างออกไปมีแต่เจ้าตัวที่จะพูดความจริงได้เพราะฉะนั้นแล้วเชิญสหายผู้พันพูดได้เลยเรื่องความจริงวันนั้นทันใดนั้นเพื่อนของผู้พันโซซอนกังก็โทรมาสหายองครักษ์ได้เรียกคนขับรถบรรทุกในคืนนั้นพร้อมกับตัวของเขาไปสอบปากคำขณะที่ผู้กองรีจองคยอกพากึงอึงดงกลับเขาก็ได้สวนทางกับซอมันบุกที่หน้าห้องแล้วก็สังเกตเห็นเอกสารบางอย่างตัดภาพมาที่ยูเซรีกำลังกลับจากตลาดก็เห็นลูกของโซมันบุกกำลังถูกเพื่อนๆรุมรังแกสาเหตุเพราะว่าพวกเด็กๆไม่ชอบพ่อของเขาที่ชอบซุ่มดักฟังเรื่องของคนอื่นเธอก็เลยช่วยเด็กคนนั้นทำไมยอมให้เขาแกล้งขนาดนั้นล่ะคุณพ่อบอกให้ทำดีต่อสหายคนอื่นเข้าไว้เฮ้ยพ่อของเธอนั้นเป็นคนดีจริงๆแต่ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นจะสนิทกับคนที่ทำร้ายเธอได้ยังไงกันคนที่ทำร้ายเธอไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายเจ็บปวดมีแค่คนที่โดนแหละที่เข้าใจตัดภาพมาที่บ้านยูเซรีก็ขอโทษทุกคนที่โดนผู้พันซอสังกังซ้อมก็เพราะเรื่องของเธอฉันขอโทษสำหรับทุกๆอย่างฉันซาบซึ้งทุกคนมากจึงอยากให้อะไรตอบแทนแต่ก็อย่างที่รู้ว่าฉันไม่มีเงินรับอันนี้ไปก็แล้วกันนะ ทำไมแม่หญิงนั้นถึงส่ง heart ให้พวกเราไหนๆบอกว่าแปลว่าชอบไงทำไมส่งให้แต่พวกเราแต่ทำไมไม่ส่งให้ผู้กองจึงทำให้ผู้กองรีจองคยอกรู้สึกงอนกลับบ้านดีๆกันนะทุกคนพรุ่งนี้ต้องพาสหายยูเซรีไปถ่ายรูปที่เปียงยางก็เลยบอกเอาไว้ซะก่อนทำไมมองฉันอย่างนั้นล่ะสหายมีหัวใจหลายดวงเหรอใครมีหัวใจหลายดวงหรือคะพูดเรื่องอะไรเนี่ยช่างเถอะพูดไปก็เมื่อยปากวันนี้ผมจะนอนเตียงคุณก็ไปนอนหน้าบ้านก็แล้วกันเนาะเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรของเขานะแล้วภรรยาก็มาเล่าเรื่องที่ลูกโดนแกล้งให้กับโซมันบุกฟังแล้วเธอก็ขอบคุณโยเซรีที่มีน้ำใจช่วยลูกของเธอแต่ว่าหน้าที่ของโซมันบุกก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วเขาก็นอนน้ำตาไหลเพราะคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องที่เขาไปดักฟังจึงทำให้พี่ของพระเอกตายตัดมาในตอนเช้ารีจองคยอกกับยูเซรีก็โดยสารโดยรถไฟเพื่อไปทำพาสปอร์ตที่เปียงยางซึ่งกูซึงจุนก็อยู่ในขบวนรถไฟนั้นด้วยรถไฟวิ่งไปดีๆก็หยุดเพราะไฟฟ้าดับคาดว่าไฟฟ้าจะดับภายในสิบชั่วโมงยูเซรีเธอตกใจนี่เรียกว่าสักครู่ตั้งสิบชั่วโมงเลยเหรอคงไม่ใช่สิบชั่วโมงหรอกน่าจะนานกว่านั้นอาจจะประมาณ สิบสามถึงสิบหก ชั่วโมง
เป็นไปไม่ได้แล้วเราจะทำอะไรล่ะของกินที่มีเหลือแค่ไก่สองฟองเท่านั้นเองนะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะมีพ่อค้าแม่ค้าทางด่วนรถไฟมาบริการถึงที่กันเพียบตอนกลางคืนอากาศจะหนาวเย็นทุกคนที่อยู่บนขบวนรถจะลงมาฟิงไฟข้างล่างมีของเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านนำมาขายยูเซรีเล่าให้ฟังว่าตอนเธอเอานาฬิกาของตัวเองไปจำนำเธอเห็นนาฬิกาหรูของผู้ชายอยู่ในร้านนั้นด้วยแต่ลีจองคยอกก็ไม่ได้สนใจฟังฉันจะไปจากที่นี่แล้วก็อยากให้รีจองคยอกมีความสุขถึงแม้ว่าจะขึ้นรถไฟขบวนไหนก็อยากให้ไปถึงจุดหมายที่ตั้งใจเอาไว้เธอพูดอยู่คนเดียวจนกระทั่งเธอหลับไป รีจองคยอกก็เลยถอดเสื้อโค้ทห่มให้และให้เธอนอนซบที่ไหล่ของเขาจนกระทั่งเช้าวันใหม่รถไฟก็วิ่งต่อไปได้พอมาถึงเปียงยางกุนเซียงจุนกับยูเซรีก็มาพักที่โรงแรมเดียวกันพอคุยโทรศัพท์กับพี่ชายของยูเซรีเขาจึงเห็นยูเซรีเดินอยู่ที่ล็อบบี้กูเซียงจุนจูงมือของยูเซรีเข้าไปในลิฟต์เพื่อพูดคุยนี่มันพรหมลิขิตหรืออะไรนี่ที่มาเจอคุณที่นี่พอผู้กองรีจองขยอกตามเข้าไปก็ยังเห็นกูเซียงจุนจับมือของยูเซรีอยู่
คุณเป็นใครครับ
แล้วละครตอนที่ห้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ